วันนี้เรากลับมาในภาค 2 นะฮะ ซื้อพืชใหม่ไปเรียบร้อย พืชใหม่วันนี้ นั่นคือเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้างูฮะ หน้าตาเหมือนจะน่ารัก อัพเลเวลได้ มี energy เหลือ เป็นเลเวล 2 อัพอีกไหมหมดแล้ว เจ้างู Snake Lily นั้น ราคาวาง 200 แพงนะ recharge 44 วิ ความคงทน 350 damage 125 โจมตี recharge 9 วิ Zomboy level 1คืออะไร อ๋อ summon ซอมบี้เหรอ Plant Food damage แรงฮะ 1,200 ครับ Plant Food ทอร์นาโด 5 เมื่อใช้ Plant Food นะครับ ulti เป็นการปล่อยทอร์นาโดนะครับ เพื่อเปลี่ยนซอมบี้ให้กลายเป็นพืชที่ชื่อ Zomboy นะครับ Zomboy เมื่อกี้ได้อันนี้มาด้วย เอามาอัพเลเวลได้ เจ้านินจาอยู่ไหน นี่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 นินจาได้มาเพิ่มเป็นเลเวล3 damage 50 แล้วนะฮะได้อีกเลเวล4อู้ ราคาวางก็แพงเหมือนกันนะ ตัวนี้ 300มาเจอตัวใหญ่ด้วย คือผมอยากเล่นเวอร์ชันของจีนมากเลยนะ เคยเล่นแล้วทีนึงแล้วก็มัน login เข้าไม่ได้แล้วอะแล้วมันซื้อพืชยากด้วย อยากเล่นมากเพราะว่าเวอร์ชันจีนเนี่ยอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะฮะ แต่เวอร์ชันแบบ global นี้อัปเดตช้ามาก อัปเดตน้อย ด่านก็ไม่มีอ่ะ มา ลุย เจ้างู ตาแป๋วมาก เขาจะเก่งแค่ไหนเจ้างู มาลองดูกัน เริ่มจากตัวเดิมก่อน อันนี้วางตรงนี้ไปเลย ซอมบี้กำลังมา วางเลยแล้วกันนะ วางตรงนี้ ดวงตาเหมือนจะสะกดจิตได้ ปล่อยทอร์นาโด ปล่อยไปไหน ปล่อยไปนู่น ทำไมปล่อยไปนู่น ทำไมไม่ปล่อยตรงนี้ ปล่อยทอร์นาโดไป อ๋อ นี่ไง อ๋อ ซอมบี้พืช ไม่เชิงสะกดจิตแต่เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเลยฮะ โจมตีป้ายหลุมได้แต่ว่าเบา เฮ้ย โจมตีซอมบี้ก่อนสิ ป้ายหลุมค่อยว่ากัน นั่นแหละ กลายมาเป็นพวกเรา กลายมาเป็นพวกเราซะ กลายมาเป็นซอมบอย โอเค ulti มาหน่อย ulti พายุเจอกับพายุ พายุไปพัดไป อีกแล้วไปหลุมอีกแล้ว เดินมาเลย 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 มา วางตรงนี้ไป โอเคครับ อ๋อ มันก็จะเป็นเกมช้าหน่อยๆนะ ไม่ถึงกับช้ามาก กลายเป็นพืชให้หมด ซอมบี้ บอกแล้วให้กินผัก มา ได้อีกตัวหนึ่งตรงนี้ 4 ตัวครับ แล้วตัวใหญ่ใช้ได้ไหม ด่านนี้มีตัวใหญ่ โยนมา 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 โยนมาเลย ขออันนี้หน่อย ขอเงินหน่อย เอาอันติไป มากันไกลแล้ว โอ้ พายุลูกใหญ่ กลายเป็นตัวใหญ่ อ๋อ มีหลายแบบครับ มีแตงโมก็มี แครอทก็มี โอ้ตัวใหญ่2ตัว ขับใจไหมตัวใหญ่ โดนพายุ โดนพายุโอ้โหแรงอยู่นะรวมๆกัน ตัวเล็กตัวเล็กเรียบร้อยนี่ ใช้ได้อยู่ครับ ต่อไปด่าน ด่านไหนดีด่านไหนดีด่านไหนดีด่านนี้คือจะมีตัวเสกแกะนะฮะ The Zombie มาเลย โอ้ คือจริงๆมีตัวสะกดจิตอยู่นะ ที่ไม่ใช่เห็ดนะครับอีกตัวหนึ่งเจ้ากระหล่ำใช่ไหมตัวสะกดจิต อันนั้นคือสะกดจิตให้กลายมาเป็นพวกเราแบบยังเป็นตัวเดิมอยู่ กินผักบอกให้กินผักเยอะๆนั่นแหละ โอ้ของเราแรงกว่านะ โจมตีได้ทุกทิศทุกทาง ถ้าไม่มีป้ายหลุมก็คือไม่มีอะไรขวาง โจมตีได้ ตัวที่มีเกราะก็ป้ายหลุมมาครับ ราชามา วางเพิ่มก่อนแป๊บหนึ่ง กลับใจซะ พวกนาย อ๋อราชาใส่เกราะให้ ก็ว่าอยู่เสียงอะไร ราชาใส่เกราะให้ ถอดเกราะซะแล้วมาอยู่เป็นพวกเรา นั่นแหละดีมาก โอ้ชิลมากเลยคือดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะฮะแต่ว่าการที่กลายมาเป็นพวกเรานี่คือจบเลยฮะ ถือกับว่าไม่มีศัตรูเลย ใส่เกราะมาก็เท่านั้นพวกนาย อ๋อนี่ไงเสกเป็นแกะแต่ไม่ผ่าน ไม่กลายร่างเจอพายุหน่อย ทอร์นาโดใหญ่ มากันเต็มโอ้โห4ช่อง5ช่อง โอเคครับมีทั้งแตงโมมีทั้งแครอท ยังมีอีกยังมีอีกไม่ต้องห่วง เสกไม่ผ่านแฮะ ยังไม่กลายเป็นแกะเลยนะฮะ เป็นเพราะอะไร เราแข็งแกร่งขึ้นเหรอ หรือมีพลังป้องกัน เนี่ยไม่กลายเป็นแกะเลยนะ ราชาเจอตัวใหญ่ นั่งเก้าอี้อยู่ดีๆตัวใหญ่เดินมาไม่ทุบเหรอเฮ้ย ทำไมไม่ทุบล่ะตัวใหญ่ ทุบหน่อย ทุบโดนไหมนะ5ช่องเลยฮะ อันติครบทุกช่องครับ พายุเต็มๆ5ตัว โอ้โห เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับ คือ ก็ต้องเรียกว่า OP จริงๆนะ ราคาวางก็ไม่ได้แพงมาก200อันติไป อันติก็ดีมาก แถมได้ตัวใหญ่ด้วย ชิวเลยอ่ะ โอ้โห ดูสิ บนพื้นน้ำนั้น เราจะสามารถใช้งานได้หรือไม่ กับทอร์นาโดของเจ้างู วางอันติไปก่อนเลย ขอแค่2แถวเท่านั้น เราต้องการแค่2แถว มาเจ้างูตัวแรก ใบบัวก็วางไป ต้องมีใบบัวรองไหมไม่ปล่อยพายุแฮะ ไม่โจมตีเหรอ เฮ้ยพูดเป็นเล่น โอ้ด่านน้ำจบเลยครับ ด่านน้ำจบเลยครับตัวนี้ ไม่ต้องปรึกษาใครเลยครับ อ๋อต้องมีใบบัวก่อน กลายมาเป็นพวกเราโอเคเดินบนน้ำได้ แสดงว่าต้องกัดใบบัวก่อนเหมือนจะยืนบนใบบัว ฟิลประมาณนั้นใช่ไหม อ๋อหรือว่าไม่ใช่ cooldown อยู่หรือเปล่า ทำไมโจมตีช้าจัง อ๋อ ลืม <laughs> ใบบัวโดนกิน ก็นับนะครับโดนเสียหายไปเอาใหม่เอาใหม่ไม่ยอม อันนี้นับเป็นหนึ่งไหม เอานับด้วยเหรอ อ๋อโอเคครับตัววางเงินก็นับฮะ ulti ล่ะอ๋อ ulti ก็นับเป็นการเสียพืชไปหนึ่งตัวเหมือนกัน ช่อง ulti นะฮะอันนี้ แล้วถ้าถอนออกล่ะ ถอนออกก็นับ นับทุกอย่าง เอาละเอาละเอาละ ulti ตัวเดียวก็ได้ไม่เป็นไร ulti ตัวเดียวก็พอ คุณลุงนักตกปลานั่นคือตัวปัญหา จะมาไหม เอาละข้างล่างข้างล่างตรงนี้พัดมาพัดมา ดีมากดีมาก โดนกินไปฝ่ายเรา ไม่เป็นไรฮะยังมีอีกหลายตัว น้ำทะเลลดจังหวะนี้ล่ะ ได้โอกาส กลายมาเป็นพวกเราให้หมด ซัมบอย ดีมาก มาใกล้ๆมาใกล้ๆข้างบนอีกตัวหนึ่ง ดีครับ มากันเยอะแล้วครับ ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว ตัวเล็กก็มาหัวเราะทำไม surfboard surfboard ระวัง surfboard จนได้ ตัวใหญ่มาเลยครับ อ๋อนี่โดนดึงเหรอเมื่อกี้ไม่เห็น ulti ไปเลย ไป ขอตัวใหญ่หน่อย อยู่ในน้ำก็สู้ได้ฮะ ขอแค่มีใบบัว ให้เราได้ยืนได้ ulti มาอีก เริ่มมากันเยอะแล้วเว็บสุดท้าย โอ้ชิวๆสบายมาก สบายมาก <laughs> คือมันดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่มัน OP มาก โอ้โห นี่คือเจ้างูนะฮะ Snake Lily เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ